กลยุทธ์อันสุดท้ายก็คือ การ พัฒนา เบี้ยนะครับหรือการจัดโครงสร้างเบี้ยนะครับ นักหมากรุกระดับ แชมป์ของฝรั่งเศสในยุคสมัยศตวรรษที่สิบแปดนะครับ พีเดอร์นะฮะเรียก ให้ หรือว่า ให้คำนิยาม ของพรหรือเรียกว่าเป็น จิตวิญญาณของหมากรุกนะฮะ ซึ่งตรงนี้คือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะต้อง ในการที่จะวางตำแหน่งหมากนะครับในการที่การสร้างตำแหน่งหมากนะครับ ซึ่ง เราบางส่วนนี้ก็จะอยู่ใน Structure for the Center นะครับก็คือว่าเป็นในบทแรกๆของของการอธิบาย รูปหมากนี้นะครับ หน้าที่ของเบี้ยนะครับเราจะเห็นว่าในลักษณะที่อันดับที่สำคัญคือป้องกันขุนนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับเบี้ยนะครับจะเป็นตัว อยู่ ป้องกันตัวขุนนะครับเป็น ตรงที่ตำแหน่งพ่อป้อมนะครับเบี้ยตรงที่ เอฟ สอง จี สอง เอช สอง นะครับแล้วก็ เอฟ เจ็ด จี เจ็ด เอช เจ็ด นะครับซึ่งเป็นตัว ซึ่งไม่จำเป็นแล้วก็จะไม่เดินเบี้ยสามตัวนี้นะครับที่จะ ทำให้เขาเรียกว่าเกิดป้อมเกิด เกิด weak นะครับหรือเป็นจุดอ่อนนะครับแล้วก็จะมี ตรง weak square เราจะมีบทเรียนเรื่อง weak and strong square อีกทีนึงครับยกตัวอย่างนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเราเปิดป้อมตรงนี้ก็ทำให้เกิดจุดอ่อนคือคือ queen เข้ามา queen ขาว queen ขาวเข้ามาลุกชกลุกชนได้นี่เราเปิดป้อมเป็นจุดอ่อน queen ขาวเข้ามาได้ตรงนี้เกิดจุดอ่อนนะครับ เอ่ออันหน้าที่อันคือว่าของ เบี้ยก็คือ ดู ยึดพื้นที่นะครับคือ capture of space นะอย่างตัวอย่างนี้ครับเบี้ยสามตัวเนี่ยในตัวอย่าง แรกๆเนี่ยที่เราเห็นว่ามันไปยึด center ตรงกลางหรือว่าการสร้าง การสร้าง chain pawn นะครับยึดแนวตรงนี้นะครับ ซึ่ง เบี้ยนะครับถ้า เป็นเบี้ยที่ดีนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เรียกว่า chain pawn chain นะครับตรงนี้ก็เป็น ถ้าจะทำลายทำลาย โครงกำแพงนี้ก็ต้องจัดยากไม่ต้องทำลายแต่ล่างมาถึงข้างบนเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ถ้าเกิดสร้างรูปแบบหมากตรงนี้ได้ก็จะให้ เราแต่ไปจำกัดการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ เรามาดูตัวอย่างข้างล่างคือการจัดการเบี้ยที่ไม่ดีนะครับเกิดจุดอ่อนใช่ไหมเบี้ยไม่ดีตรงนี้ฮะเบี้ยตัวสีแดงๆคือเบี้ยที่ดีถูกฝ่ายขาวเกิดเป็นจุดอ่อนตรงนี้เหมือนกันเบี้ยดำเป็นเบี้ยที่ไม่ดี ตรงนี้คือเบี้ยขาวเป็นเบี้ยที่ไม่ดีเพราะเบี้ยที่มันโดดเดี่ยวนะครับไม่มีขาดตัวคุ้มกันนะครับมันถูกจะเป็นจุดอ่อนนะครับคือเป็นตัวอย่างของการที่ ในในในเรื่องของเบี้ยโครงสร้างเบี้ยคงจะได้ดูกันอีกทีนะครับว่าตรงไหนบ้างนะครับ คงมาดูตัวอย่างของการ จัดโครงสร้างเบี้ยการ develop แล้วก็ efficient development ของ pawn นะครับว่าตรงไหนบ้างนี่เป็นตัวอย่างของ Spearman กับ Wally นะครับ นี่เป็นรูปแล้วก็ French Defense นะครับ ใน บี ซี สามนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบรูปหนึ่งที่ กำเนิดในฝรั่งเศสนะครับนี่เป็น exchange variation นะครับ เป็นรูปแบบยังอยู่ในรูป book อยู่นะฮะ opening อยู่ นะฮะก็เข้าเข้า ตรงนี้ ฝ่ายขาวเดินไม้มา บี สี่ นะก็ยังเล่นได้มาตัดบิชอปนะฮะ ฝ่ายไอ้ฝ่ายดำเดินไม้มา บี สี่ ตัดบิชอปไป ขาวพัฒนาตัวหมากมานะครับอันนี้หมายความว่า ดำดำได้สองเขาเรียก two pair bishop แต่ว่า ขาวจะได้พื้นที่การเล่นนะครับได้ครองนั้นจังหวะของขาวจะได้เข้าทำก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นตาเดินที่ผิดนะครับเป็นตัวอย่างของการเดิน เบี้ยหน้าขุนตัวเองที่ผิด นะฮะคือทำให้เกิด โครงสร้างที่ไม่ดีตั้งแต่แรกนะครับโดย หวังว่าจะเอาบิชอปเนี่ยมา ตรง เอฟ ห้า นะแต่จังหวะนี้มันไม่ไม่ได้เพราะว่าม้าตัวนี้มันป้องกันไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่ง ขาวก็ เข้าป้อมนะครับเข้าป้อมจังหวะก็ดำถ้าตาที่ถูกเมื่อกี้คือว่าต้องเดิน เอช หก นะครับคือไล่ไล่บิชอปนะเข้าป้อมนะครับนี่คือเป็นการเดินตัวอย่างการเดินเบี้ยผิดนะ ตัวหนึ่งก็ทำให้แพ้เลยนะครับคือคือการจัดเบี้ยให้มีไม่มีประสิทธิภาพนะครับ นั้นเมื่อ พอ จี หก ปุ๊บนะฮะก็เข้าป้อมนะดำเดิน เอฟ หก เอฟ หก เอ่อ ซี หก เพื่อโผล่นะครับขาวเดินเรือมาเห็นไหมฮะ ทำไมต้องเดินเรือตัวนี้เพราะเรือเพราะเรือตัวนี้มาเผื่อป้องไว้ป้องกันตัวเองนะฮะเผื่อที่จะเปิดหมากมาแล้วเรือมาสอนนะป้องกันแนวนี้ด้วยนี่คือ เอ่อเขาได้ กดดันแนวคลองเปิดตรงนี้นะครับ คลองเปิดนี้ดำดำจะต้อง แนว อี หนึ่ง อี แปด นะครับดำก็เลยต้องเข้าป้อมนะครับ ขาวนะฮะอันนี้เป็นต่อหนึ่ง หนึ่งจุดสี่นะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะตัวที่เป็นต่อแต่ว่าตำแหน่งหมากนะครับดำกิน ไอ้ขาวกินดำบิชอปดำกินอันนี้กิน เอ่อ queen มาจับนะครับเพราะว่าถูก pin อยู่ pin ก็หมายความว่ากดเอาเบี้ยเอาบิชอปหรือตัว ตัวหมากตัวเล็กไปกด อีกหมากอีกตัวหนึ่งที่ ไม่สามารถที่จะยกออกได้เพราะว่ามีตัวหมากที่มีค่ามากกว่าคือ queen อยู่ด้านหลังก็เลยต้องจะไปผูกอันนี้ฝ่ายขาวนะครับ เห็นไหมฮะคือ นี่คือตัวอย่างของการที่ยึดตรงกลางกระดานเป็นหลักนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีเบี้ยกลางกระดาน มันอาจจะมีจังหวะลักษณะอย่างนี้ก็ได้ครับม้าโยนเข้ามานะเป็นต่อ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหก ก็เป็นต่อ มากกว่าหนึ่งมากกว่าเรือกับเบี้ยนะครับถึงแม้ว่าจะเอาม้าให้กินฟรีนะครับแล้วก็เสียเรือไปก็ได้กับบิชอปนะเพราะอะไรบั้นปลายมันคืออย่างนี้ก็หลังจากกินปุ๊บก็มา อันนี้ก็จับจับนี่อยู่นะครับถ้าควีนกินม้านะครับ ก็จะถูก ขาวเอาบิชอปกินเช็คขุนนะครับขุนต้องหลบแล้วก็ฝ่ายดำก็จะกิน ควีนคือ ฟรีแทนนะครับ หรือ ฝ่ายขาวเดินหนีนะครับฝ่ายดำก็ บิชอปกิน rook นะครับเสร็จมาแล้วก็เอาควีนนะครับเข้ามา ป้องกันตานี้นะครับนะฮะถึงแม้ว่าขาวจะกินม้าแล้วก็ฝ่ายดำฝ่ายดำจะกินม้าขาวที่ อี สี่ แต่ว่าฝ่ายขาวก็จะเข้าไปรุกขุนที่ตรง จี เจ็ด ผ่านตาตำแหน่งที่ เอช หก นะครับนี่คือตัวอย่างของ การพัฒนาตัวหมากพัฒนาเบี้ยที่ไม่ดีของฝ่ายดำนะครับ นี่คือจบการ section ของ Opening